แม่ว่าผมเก่งไหมฮะ
อะไรกัน
เนี่ยผมงานฮะ
อือหือไอ เอฟ ซี ก็ดูสิมันดิ้นมั้งไหมจิ้งจกจบจิ้งจกปลอมเออหัดจับไปก่อนนะจิ้งจกจริงก็ตายไปหลายตัวอันแน่
นี่ ฮะ
โอ้โหความมับเลยวะ
ฟังมาฮะ
เก่งเนาะ
อยู่ในมือผมแล้วฮะ
เป็นโกได้เนี่ย
ถ้าผมไม่เป็นแมวผมจะไปลงทีมชาติฮะ
ชาติอะไรฮะ
ชาตินี้แหละ
<laughs> ชาตินี้ก็กินอย่างเดียวดูแล้วอ่ะ
นี่ไปลงทีมชาติไหนมั้งนี่
อืมโอ้มันนอนนั่นโอ้โห
โอ้โห เป็นไงฮะ
จิ้งจกจิ้งจกหมุนติ้วเลยวะติ้วติ้ว
มันจิ้วจิ้วฮะ
โอ้โห
หัวเวียนหัว
<laughs> จับเองก็หมุนเองเหรอลูกเหรอ
จับเองหมุนเองเวียนหัวเองฮะ
<laughs> เก่งเนาะอ่ะพี่นุ่นไปอ่ะเอาจิ้งจกมาให้พี่นุ่นมา
พี่น้องมาเล่นกับผมไหมฮะ
ไปที่ลูก
เมียวมี่นุ่นเจ๋แล้วนี่ไม่อยากเล่นนุ่นเวียนหัวจะอ้วก
<laughs> อืมโอ้โห
เนี่ยฉันอยู่ว่ะ
ฮะ
เฮ้ยอยู่ว่ะ
เออ
อยู่ว่ะมี่
โอ
โอ้ยขาอ่อ้น
งับหางเลยงับหางเลย
ขาอ่อนยังขาอ่อนนี่
ขาอ่อนไปแล้ว
เย่ว่ะ
พฤติกรรมจับจิ้งจกแต่ละตัว
งั้นผมมาส่งให้ผมมาพี่นุ่นฮะ ผมรอตรงเนี้ยพี่นุ่นส่งมาฮะ
<coughs> เอาไอ้โบแกเข้าได้ไหมเนี่ยเขาหัดจับจิ้งจกตุ๊กแกกันเนี่ย
โอ้ยเล่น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 มึง
มาสิ เอาเข้ามา มาทั้งนี้อะไรกลัวกูเจ้า
อุ้ย ลุงหนุ่ย
เรียบร้อยโอ้โหต้องดูสเกลพี่นุ่นพี่นุ่นเนี่ยดูพี่นุ่น
ยินอยู่ไว้แล้วก็ทำตามแม่พี่สอน
<coughs> อ่า เออคาบหางมัน
นี่พี่ผ่านมาก่อน
คาบหางมันไปฝากแม่ก่อน
พี่ผ่านมาแล้วอย่างเงี้ย
อืมตบหัวมันให้มึนไปก่อน
นี่ไงต้องทำอย่างนี้
เก่ง
นี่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 
เนี่ยเหวี่ยงมันไปงั้นแล้วก็งับไส้มัน
นี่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 ต้องหมุนตัวนี้นี่อยู่
<coughs> เออแล้วก็ม้วนคอ
อยู่ให้ทำตามนี้นี่อยู่อยู่พี่นี่นี่ยกนี้ไง
<laughs> อืม อืมอืมอืม
นี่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 เป็นการหลอกหลอกหลอกนี่ไงพี่ตัวนี้
โอ้ โห เออนี่ นินไม่เคยทำตามพี่นุ่นเลย
ยินดูไว้ หายทำไมพี่นุ่นเก่งฮะผมจะบอกมือให้สักชุดฮะ
เออ เออพี่นุ่นก็ทำได้ไหมล่ะแล้วก็โดดย้ำคอมันน่ะนะอ่า
นี่นี่นี่การเป็นการแบบไม่ให้รู้ตัวนี่ไง โยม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 นี่ไงสลับไม่ค่อยดีนี่เก่งแล้วนี่
อืมอ๋อโอ้ โห <laughs> แก่แล้ว
โอ้ยไม่รู้อย่างไรมึง
เข้ามาสิ
เข้ามาด้วยวะ
ดีมันต้องเข้า ชีวิตมันมันต้องเข้ามาไหนแล้วไอ้โบนะ
นี่ไงนี่ไงนี่เป็นการพลิกตัวนิ้ง
อือหือเราต้องเอียงนะเอียงคอตะปบนะ
ยิงอยู่พี่นะ ใช้ต้องเอียงคอหน่อยๆเป็นการลดขาลงมาฮะตามผมแล้วฮะ
อืม กลับ
ไหนจะจบไปไหนฮะไหนจะจบไปไหนฮะ
<laughs>
ทางนี้ไอ้นิน
ผมมองไม่เห็นหน้ามึก
อุ้ย
มือเร็วอุ้ย
อะไรวะ
หนูอยู่
เอาวะดม
ดุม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 คุณ
อือหือเหม็นขี้ปากใครมั่งมั้ง
เออเหม็นเน่าไม่อยากเล่นแล้ว
<laughs> อีโบ
จิ้งจกตายนานแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเน่าหายเล่นจะปวดท้องเลยฮะผมไม่เข้าใจฮะ
อืมซื้อมาให้ใหม่แก้วนะขวนทรายกันให้เต็มพื้นหมด ครับ ใครจะอินเทรนหน่อยก็เข้าไปในอุโมงค์ลับ ไม่เอาแล้ว
ไงฮะ